ต้องให้ได้
ต้องให้ได้ ที่เรายังให้เลยไม่เห็นจะแปลกตรงไหน
ถ้าให้ไม่ได้เท่ากับระวังไว้ได้เลย ไปคลินิกแต่ว่าขอชื่อหมอ แล้วคลินิกบอกว่าให้ชื่อไม่ได้ เพราะว่าหมอเซ็นสัญญาอยู่กับอีกที่นึง ก็เลยไม่สามารถให้ชื่อและนามสกุลได้ หมอคิดยังไงบ้างคะ
คิดว่าตลกมาก เอาฟังหมอนะ ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะฮะ สิทธิ์ของคนไข้คือมีสิทธิ์ที่จะรู้ชื่อผู้ประกอบการรักษาให้คุณ คนที่จับตัวคน คนที่จะฉีดยาให้คุณ ทุกอย่าง มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์เป็นคำประกาศสิทธิ์ของคนไข้ คุณมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าหมอที่ทำการรักษาให้คุณชื่ออะไร ลูกเต้าเหล่าใคร
ไม่แต่ว่ามันก็จะมีคอมเมนต์ไงว่าก็คลินิกบอกว่าหมออยู่หลายคลินิก ซึ่งให้ชื่อไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบมีปัญหากับคลินิกที่เขาไปอยู่หลายๆที่
ก็ปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของคนไข้ นั่นคือปัญหาของสถานประกอบการที่ที่คุณใช้โมเดลการใช้หมอวิ่งนั่นปัญหาของเขา
ไม่ใช่แต่ว่ามองในลักษณะแล้วหมออยู่หลายที่ไม่ผิด การที่หมอจะอยู่หลายที่แล้วใช้ชื่อเล่นหลายๆชื่อไม่ผิดมันเป็นแง่ของ marketing ในงบของ marketing ของแต่ละที่เนาะแต่ชื่อจริงนามสกุลจริงคุณต้องให้ได้
คือชื่อบางทีคุณอาจจะเห็นว่าเอ้ยหมอคนนี้หน้าแบบนี้ไปอยู่ที่นี่ชื่อหมอไก่คลินิกนี้ชื่อหมอเป็ดนะหมอเป็ดหมอไก่แต่จริงๆเป็นคนเดียวกันมันเกิดขึ้นได้นะแต่ถ้าคนไข้มีความมีความอยากรู้ขึ้นมาแล้วว่ารายละเอียดเป็นยังไงหมอชื่อจริงชื่ออะไรจบอะไรเลขวออะไรอันนี้คนไข้สามารถที่จะให้ ทางสถานประกอบการเนี่ยให้ข้อมูลได้และสถานประกอบการก็ต้องให้ด้วยอันนี้ไม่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 จำเป็นต้องปกปิด
ก็คือแสดงว่าต้องให้ได้
ต้องให้ได้ที่เรายังให้เลยไม่เห็นจะแปลกตรงไหน
ถ้าให้ไม่ได้เท่ากับระวังไว้ได้เลย
มีอะไรแสดงว่ามีอะไรปิดบังหมอเถื่อนป่ะเออหมอเถื่อนไหมหรือไม่ใช่หมอเฉพาะทางหรือเปล่าเพราะบางที่ก็มีโฆษณาว่าเป็นหมอเฉพาะทางกลัวคนไข้เอาไปเช็คในเว็บแพทยสภาแล้วกลัวว่าออกมาไม่ใช่หมอเฉพาะทางอันนี้ก็เคยมีมาแล้วเพราะงั้นการที่สถานพยาบาลไม่ยอมให้ชื่อให้เลขวอให้ไม่ยอมให้นามสกุลหมอแสดงว่ามันคนเราเวลามันจะพูดโกหกมันจะพูดไม่หมดอะเอาคิดง่ายๆแค่นี้เลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากผู้บริโภคก็คือว่าถ้าเข้าไปคลินิกไหนสามารถขอชื่อขอนามสกุลได้นำไปเช็คในเว็บไซต์แพทยสภาเนาะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าตอนนี้หมอปลอมระบาดมาก